หัวบัวหิมะหรือรากบัวหิมะมีลักษณะคล้ายมันเทศ เมื่อปอกเปลือกออกจะเห็นเนื้อในสีเหลือง บัวหิมะมีรสชาติหวานครับ บัวหิมะกินแบบสดแบบดิบได้เลยนะครับ แต่ต้องปอกเปลือกก่อนนะครับ บัวหิมะนำไปทำเป็นอาหารคาวหวานทำขนม เป็นอาหารหมักดอง ทำเป็นน้ำหวานไซรัปใส่อาหารและเครื่องดื่มได้ด้วยครับ ก่อนจะไปดูคุณประโยชน์โดยละเอียด มาดูสรรพคุณหลักๆ สรุปเป็นภาพรวมกันก่อนเลยครับ บัวหิมะมีวิตามินแร่ธาตุและสารพฤกษเคมีที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกาย มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ มีไฟเบอร์หรือเส้นใยอาหารที่สูงครับ จึงช่วยดูดซึมดูดซับไขมันหรือน้ำตาลครับ จึงช่วยควบคุมน้ำหนักได้ สำหรับคนที่แพ้พืชประเภทหัวใต้ดินนะครับ อย่างเผือกหรือมัน ควรทดลองกินบัวหิมะน้อยๆก่อน หรือสอบถามแพทย์ก่อนเลือกกินบัวหิมะครับ คุณประโยชน์บัวหิมะช่วยลดไขมันได้ถึงสองประเภท ในบัวหิมะมีเส้นใยอาหารรสหวาน เรียกว่าฟรุกแทน ที่ช่วยลดไขมันคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี และลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ เมื่อเราควบคุมไขมันลดไขมันได้ จะเป็นยังไงบ้างครับ เป็นการลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับไขมันและหลอดเลือดครับ เช่น สี่โรคต่อไปนี้ครับ โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันพอกตับ โรคหลอดเลือด และโรคหัวใจด้วยครับ บัวหิมะช่วยควบคุมน้ำหนักได้ ในบัวหิมะมีเส้นใยอาหารรสหวาน ถึงแม้จะมีรสหวานแต่ให้พลังงานต่ำครับ ช่วยให้รู้สึกอยู่ท้องอิ่มนานด้วย เส้นใยอาหารยังช่วยให้การย่อยดูดซึมแป้งและน้ำตาลเป็นไปได้ช้า จึงไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นเร็วลงเร็วครับ ทำให้สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ ผู้ป่วยเบาหวานจึงทานบัวหิมะได้ครับ ช่วยลดความดันโลหิต บัวหิมะมีแร่ธาตุโพแทสเซียมสูง ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวได้ดี เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น จึงช่วยลดความดันโลหิตได้ครับ สำหรับผู้ป่วยที่กินยาลดความดันอยู่ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ เพราะในยาลดความดันมีโพแทสเซียมอยู่แล้วครับ การที่บัวหิมะมีโพแทสเซียมสูง ร่วมกับสรรพคุณที่ช่วยลดไขมันคอเลสเตอรอล ลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ หลอดเลือดจึงขยายตัวได้ดีขึ้น ลดไขมันที่กีดขวางการไหลเวียนของเลือด หลอดเลือดจึงใช้งานได้ดี เป็นการควบคุมความดันโลหิตครับ เป็นการลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดและโรคหัวใจครับ บัวหิมะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ กรดอะมิโน วิตามิน แร่ธาตุ มีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูง ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันครับ สารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้เซลล์แข็งแรง หลอดเลือดแข็งแรง ผิวแข็งแรงครับ เห็นผลได้ที่สุขภาพผิวที่ดีขึ้น ขาวใสขึ้นครับ ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง ส่วนเส้นใยอาหารยังช่วยระบบขับถ่ายลดอาการท้องผูกครับ เรียบร้อยครับ สรรพคุณเน้นๆของบัวหิมะที่ช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ ลดไขมันในร่างกาย เสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยระบบขับถ่าย ลดโอกาสการเกิดโรคที่เกี่ยวกับไขมันและหลอดเลือดครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพดี สุขภาพดีเริ่มต้นได้ที่ตัดสินใจครับ แล้วพบกับเนื้อหาด้านสุขภาพดีๆกันใหม่ในคลิปหน้าครับ